สัมมนา ออนไลน์ตัวแทน นะครับ ให้ไปในทิศทางเดียวกันให้เป็นนโยบายเดียวนะสินค้าและมีโปรอะไร นะครับมีโปรก็ให้ตัวแทนได้ นั่นแหละนะครับนะทำอันนี้ได้ อาจารย์กสิมี นะ ของชำรวยของตอบแทนให้ แต่ต่อชิ้นเนี่ยแน่นอนได้กำไรนะครับ 60% แน่นอน นะครับ 60% นะบ่แม่น ร้อยละ 10 ร้อยละ 20อย่าไปเฮ็ด นะครับมันบ่ได้ นะนั่นกับ ทักไลน์ไปนะเดี๋ยว จะได้สรุปนะพี่น้อง ที่ขายดีมาแรงก็คือ ครีม กันแดดนี่ผู้ใดก็ถามหาเพราะแกพี่แกน้องใส่แล้ว โอ้ลงไห้ลงหน้า นะคืออาจารย์ นะครับไปต้นไม้ไงต่อปลูก บักม่วง ปลูกกล้วยอยู่ ฝุ่นโคกน้องหน้านะ แดดเพียง42 43องศาเนี่ย เบิ้งเอานี่พิสูจน์ให้เห็นเลยนี่ก็ใส่ให้เบิ้งเลยเด้ หนาเนียนเด่น เอาก็หนาในแบบคน บ่น้องเจ้าของเด้อพี่น้อง มันเนียนอีหลีไปครับบ่ต้องไปซื้อเครื่องสำอางบ่ต้องไปซื้อแป้งเด้อบ่ต้องไปใส่แป้งทับอีหยังเลย ปัดสุดท้ายสรุปแล้วก็เอานี่ท่ารอบสุดท้ายคือครีมกันแดดมันสิ smooth นี่ เข้ากันเลยปรับไกลเกลี่ยเกลี่ยคืออาจารย์เฮ็ดแค่นี้เป็นว่าหน้ากระจกเงาเรียบเนียนกระชับ ห้าน้อยให้แล้วเนาะ บอกหน่อยบอกหน่อยใหม่เมื่อกี้วิ่งรูด8เน้น83 85เนาะ เห็นบ่ ให้อีกทีหนึ่งนะครับ เน้น83 85นะครับ683และ485วิ่งรูด8นะครับ หน้าอาจารย์หน้าใสมีน้ำมีนวลนะครับ ก็บริเครียดน้ำพี่น้องเพราะว่าชีวิตนี้เรากับ คือ อาจารย์บริคิดบริเครียดเพราะหนึ่ง อาจารย์เอาธรรมะ เข้ามาช่วยนะ ไม่มีอะไรแน่นอนนะครับเงินทองก็เป็นของนอกกายอาจารย์คิดแบบนี้ นะครับก็สร้างบุญสร้าง กุศลหยอดกระปุกบุญนะครับให้มันหนุนนะ ก็คิดแบบนี้ไหมนะเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปนะเงินกับพ่อแม่อาจารย์ถึงเล็งทำบุญบ่ได้คิดบ่ได้เครียดเฮ็ดหยังมันก็ยิ้มก็ยิ้มบุญก็ว่าได้นะ หน่อยละใครอยากได้อาจารย์ครั้งก่อนอาจารย์ บอก เลขเด่นเนาะ ใครเห็นมั่งอาพิมพ์มาอาจารย์ให้เด่นตัวไหนในหวยสัญจร นะครับที่จังหวัดชัยนาทอาพิมพ์มาใครเห็นอาจารย์ยังไม่ได้ให้ที่ไหนนะครับแม้แต่ห้องไลน์ยังไม่ได้ให้นะครับเลขหวยใบฟ้าอาจารย์ให้ เฉพาะชุด ฟันตัวเดียว สู้หวยสัญจร ได้เลขเด่น2ตัว ขอดูว่าใคร เห็นใครจำได้ นะขอดู FC ตัวจริง คุณแมนยูจำได้ดี FC นะ889คุณหนูเอาตัวฟันเลยเนาะเจ้า <laughs> คุณหนูน้อย N N N W O คุณหนูแน่นอนหรือคุณหนู นะครับได้อยู่ในห้องแนวทางของอาจารย์ นะครับในห้องแนวทางอาจารย์คืออาจารย์ฟันเป็นตัวนั้นแหละเลข3ตัวชุดเดียว นะครับก็ฟันตัว นั่นมันน่าเสียนลอตเตอรี่ก็บ่มีขายเลย แต่ใบฟ้าเป็นสูตรรวมตัวเด่น2ตัวนะครับตัวเด่นละ3หาง รวมบนล่างสิบริฟันนะครับฉะนั้นนะจะเอา ไม่ใบฟ้านะ สรุปแล้วเอา4กับ5มาจะใส่พี่น้อง ไม่เป็นงวดที่แล้วแต่จะเบิ่งงวดบ่ <laughs> บ่มีเด้อาจารย์บ่ได้ให้จะได้4กับ5นะจะไปเบิ่งงวดของเดือนใดล่ะงวดต่อไปมัน1/6เด้1/06/67จะไปเบิ่งเดือนพฤษภามันบ่แม่นเด้พี่น้อง นะเพราะมันเลข วิ่งเงินล้านอาจารย์มันหลุดไปงวดเดียวคืองวดเมื่อกี้นะครับนั่นมันบ่แม่นเด้ นะครับ นะครับใครพร้อมพิมพ์หวยใบฟ้าเอาบ่ นะหวยใบฟ้านะครับ นะ จังหวัดชัยนาทชัดเจนครับคุณสมหมาย นะครับเลขเด่นของอาจารย์มันเป็นแบบนี้นะครับ นะ 1/06 กับทับ6706ก็คือเดือนมิถุนายนนะครับเดือนมิถุนา อันนี้ก็คือเด่นบนเด่นล่าง จะแสดงว่าเป็นพ่อก่อนกันสินปลอมบ่เนาะ เขาเอาของเก่าไปเป็นลบวันเดือนปีบ่เนาะ นะครับ นะหวยใบฟ้าเด้อ นะครับยังไม่ได้ให้ที่ไหนเด้อพี่น้อง เนี่ยเพราะให้เฉพาะตัวฟันเพราะฉะนั้นเอาตัวฟันและรวมทั้งหวยใบฟ้าเนาะเอาเนาะ หรือจะเอาเฉพาะใบฟ้าเพราะฉะนั้นตัวฟันเฉพาะให้ห้องแนวทาง เพราะฟันในจานฟันเป็นตัวเดียว ใบฟ้ามันจะฟันเด่น8และ9ก็จะมีหลัก8และหลัก9เพราะฉะนั้นเอาใบฟ้านะครับ เฉพาะใบฟ้านะครับใบฟ้าพารวย นะเจทับมีปลายทางหรือเปล่าครับเนี่ยข้อความเด้งขึ้นมาไม่มีปลายทางนะ <laughs> นะครับยังไม่มีปลายทางนะ ปลายทางเดี๋ยวรอสักระยะหนึ่งนะครับมันต้องไปสมัคร COD กับทางบริษัทขนส่งเขาก่อน เนาะ เนี่ย เพราะฉะนั้นเอาถ้ายังเชื่อมั่นและตัวอาจารย์มันไม่มีโกงหรอกนะเอาหนาเป็นมาศูนย์และมีที่อยู่เป็นหลักเป็นแหล่ง ลงบ้านเลขที่เนี่ยแม้แต่ในผลิตภัณฑ์ก็มีเบอร์ ของอาจารย์มีที่อยู่มีอะไรครบเซตเนาะมันคือ เป็นต้มบ่ได้ดอกเพราะเป็นบริษัทขายในรูปแบบบริษัทเนาะ นะครับว่าต้องย่านดอกเงินบ่กี่ร้อย แต่เสือก็ได้ฟรีเนาะเสือราคา400 399 บาท นะครับชุดนี้มัน300กว่า ก็ซ้ำได้ฟรีมาไม่ยังเอาให้พี่น้องไปใส่ซื่อๆนะครับเอาให้เป็นที่ระลึกเสื้อใส่ นะครับนะเสื้อใส่ <coughs> นะ หวยใบฟ้านะครับหวยใบฟ้าเด้อ เอาฟัน <laughs> อยากได้อยู่ว่าฟันมันอยู่ที่นี่แหละในชุดใบฟ้าอะชุดหวยใบฟ้านะครับประจำวันที่1 มิถุนายน เด่นเปียกได้9นะครับ หลักละ3หางนะครับ8คือบน9คือล่าง แต่นะครับมันก็เป็นไปได้ทั้งหมดบนไปล่างล่างบนในหมดได้พี่น้องเด้อ นะครับห้องซื้อลอตเตอรี่ก็คือล่างแล้วห้องก็ต้องไปซื้อเอาตัวนั่นห้องไปซื้อตัวพุ่น นะเขาเข้าใจเนาะอย่าไปบอกออกอากาศเพราะว่ามัน ไปโพถึง YouTube ออกถึงประเทศนอกเพราะนั้นก็ใช้พิจารณาญาณเด้อมักก็จังเล่นว่ามักกะพานนะครับก็ต้องบางคนไปเห็น YouTube เขาก็ลงยาวยาวพูดอยู่นั่นแหละไม่ให้นะ เพราะว่าเพิ่นบ่ได้ตัดเฉพาะ นั่น นะเพิ่นเอาตัดตอนไล่จนมาหอดตอนให้ เขาไม่รู้จักการสกอร์เลื่อนมา เนี่ยเขาไปจักเลื่อนเบิ้ง เนาะก็ฝากขึ้นมาเพิ่นก็อยากได้จำนวนเวลามันนานๆให้ดูยอดเวลายอดเพจวิวก็เข้าใจเพิ่นไม่จาก